พลังเสียงแบบ ขึ้นมาก็ร้องเนื้อผิดแล้วเห็นไหมนี่ขนาดมีเนื้ออยู่ตรงหน้าเนี่ย วันนี้มายจะมาร้องเพลงให้ฟังจ้า แต่ว่าจะร้องเพลงเฉยๆเนี่ยคงจะไม่ได้เพราะว่าระดับอิดไมค์แล้วนะคะ วันนี้มายก็เลยจะมาทำ mini เอ็ม วี ด้วย คือแบบว่า acting ระดับฮอลลีวูดอย่างนี้ แล้วก็พลังเสียงแบบ อย่างเจนนิเฟอร์คิมแบบนี้นะคะ เราจะปล่อยไปเฉยๆไม่ได้ และสิ่งที่สำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้นั่นก็คืออุปกรณ์ในการถ่ายทำใช่ไหมคะ ซึ่งก็ต้องเป็นกล้อง แน่นอนว่าอิดมายจะไม่ใช้กล้องธรรมดา เพราะว่าวันนี้เนี่ยมายจะใช้หัวเว่ย Mate ยี่สิบ Pro แบตอึดทนทานมีขนาดถึง สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมายจะถ่ายทำออกมาเป็นยังไง ก่อนที่เราจะถ่ายทำนะคะ เราต้องมาทำการเลือกเพลงกันก่อน นี่ตัว body นะคะ เป็นสี Emerald Green นะคะ เป็นสีเขียวมรกตสวยมาก น่าใช้สุดๆ มาเดี๋ยวเรามาทำการเลือกเพลงกันก่อนดีกว่านะคะ มายเคย cover นานมาแล้วเพลงนี้อยู่ใน ไอ จี สมัย ไอ จี ยังไม่โดนแฮ็กชื่อเพลงไม่ต้องกลัว <laughs> วันนี้เราไม่ได้ร้องเพลงถ่าย เอ็ม วี ธรรมดา เพราะมายจะเล่นกีตาร์ด้วย มาเดี๋ยวเรามาซ้อมกันดีกว่า มาซ้อมกันดีกว่าชีวิตขึ้นมาก็ร้องเนื้อผิดแล้วเห็นไหมนี่ขนาดมีเนื้ออยู่ตรงหน้าเนี่ย เราจะผ่านเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องโอเคมาเอาจริงเลยมา
ไม่ว่าเมื่อไรวันเวลาก็ยังคงหมุนไปไม่ว่าเมื่อไรทุกๆอย่างก็ต้องเปลี่ยนผันไปเพราะชีวิต ต้องเปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่ในใจฉันจะมั่นคงและคงเดิมอย่างนั้นอ้อมกอดของฉันจะประคองเธอในทุกๆวันเพราะตัวฉัน จะไม่ยอมเปลี่ยนไป และตอนนี้ ที่เธอต้องทุกข์ใจ คงไม่ต่างอะไร กับความรู้สึกของฉัน จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด จะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะไม่ไปไหนให้เธอจงเชื่อใจ คนอย่างฉัน จะรักเธอคนเดียวขอสัญญาเพราะกาลเวลาไม่อาจจะเปลี่ยนใจฉัน เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด จะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะไม่ไปไหน ให้เธอจงเชื่อใจ คนอย่างฉัน จะรักเธอคนเดียวขอสัญญา เพราะกาลเวลาไม่อาจจะเปลี่ยนใจฉัน เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
จบแล้วจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ เอ็ม วี ไม่ร้องเพราะไหม โอ้โห และ เอ็ม วี เป็นไงคะ สวยฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมาก ที่สำคัญเนี่ย แบตให้ดูก่อน นี่ แบตยังเหลืออีกตั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าหัวเว่ย Mate ยี่สิบ Pro ตัวนี้นะคะ เขามีมาตรฐาน ที ยู วี Safe Fast Charge System นะคะ ชาร์จแค่ สามสิบ นาทีเนี่ย ใช้งานได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดเลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ย นอกจาก ที ยู วี Safe Fast Charge System แล้ว เขายังมีเทคโนโลยี Wireless Reverse Charging นะคะ ซึ่งสามารถชาร์จแบตให้กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ซึ่งหัวเว่ย Mate ยี่สิบ Pro ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นแรกของโลกที่ทำได้ เรียกง่ายๆว่าคล้ายๆกับเป็น power bank ไปในตัวได้นั่นเอง โอ้โห เจ๋งมาก แบบนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้แล้วนะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ เพราะว่าครั้งหน้าเนี่ย มายจะมาร้องเพลงหรือว่าจะมาทำอะไรอยากให้มายทำอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะคะ หรือว่าแบบแอร์พี่มายช่วยร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าขอลิขสิทธิ์ไม่ยากเดี๋ยวจะร้องให้ฟังแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของมายลงแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย บ๊ายบาย